บ ทักทายกันยามค่ำคืนนะครับ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ อากาศเย็นๆช่วงกลางคืนนะครับ ชอบเดินมาดูกล้วยไม้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เดินมาโซนรองเท้านารีนะครับ สังเกตเห็นรองเท้านารีเหลืองปราจีนนะครับกำลังแทงซองดอกมาแบบนี้เลยนะครับ กอนี้นะครับเป็นเหลืองปราจีนจากป่าสระบุรีเขาใหญ่นะครับ ภาคกลางของประเทศไทยครับ แหล่งนี้นะครับ เหลืองปราจีนก็จะให้ดอกขนาดใหญ่นะครับ ฟอร์มค่อนข้างจะสวยนะครับ ที่สำคัญสีจะเข้มนะครับ แหล่งนี้นะครับก็จะเป็นเหลืองปราจีนที่นิยมในการสะสมนะครับ เลี้ยงง่ายครับกอนี้ผมเลี้ยงมาเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ ได้มาเป็นไม้ฟอร์มกอย่อมๆนะครับ ตอนนี้ก็แตกเป็นไม้กอใหญ่ใบเขียวสดแบบนี้เลยนะครับ แค่ใบก็สวยงามสดชื่นแล้วครับ